อ่ะ สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกสิพามาแซ่บปลาหมึกลวก กุ้งลวก ผักสดๆ กรอบๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เอ้า บ่หลายยายห่างครับมื้อนี้ มาแซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ มันค่อยถนัดนะ แซ่บๆ เหมือนกันครับ ปลาหมึกลวก ข้าวแลงครับมื้อนี้ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เพื่อ FC เขือเหลืองกรอบครับ อ๋อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับเด้อ บ่าวเอกพาแซ่บ มีหยังแซ่บๆ ก็สิพาพี่พาน้องกินนะครับ จ้ะ เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าสิพามาแซ่บใหม่ครับ สวัสดีครับ